ลองตื่มลองดู
คือมีได้ได้คือหัวหน้าเมื่อกี้แล้วว่ามีล่ะ
เอาผู้ไร
ผู้โชคดีเขาแลนรถทงเลย
ห้องก็มีคือเลย
พี่เลยจะบอนพี่เลยว่าดินมาโผล่ไปคือแล้วเดี๋ยวนี้พี่เลยนี่
เลย
ไปเลยแน่สองคนนั่นแหละ
บ่ได้ดีอะไร
ฮะ ครับทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ก็สวัสดีที่อีกเทื่อนึง มื้อนี้มื้อสอนสิไปหาเลาะ เพราะว่าเป็นมื้อวันพักวันผ่อน เป็นมื้อ สุดท้ายของปีพี่น้องเอ้ยไปหาเลาะ ตามบ้านนี่ละ ไปหาเลาะตูด อัน แม่สุดาเพิ่นมาหาไปหาเล่น หากินเฮิมแม่สุดาไปหาเลาะเบิ่งบรรยากาศเพราะว่าบ่ค่อยไปแล้วแถวนั้นนะ จนๆไปเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยว่าง่ายๆกะ ว่าแม่สุดาเพิ่นอยู่เนาะเฮินเพิ่นนะ นี้สิไปหาเลาะเบิ่งก่อนบรรยากาศ แถวบ้านนั้นเองนี่คือว่า กว้างได้แต่ว่ามันแบบอยู่เรียบเนาะเนี่ยนะมันบ่ได้อยู่ไหนนะเขาตั้งบ้านอ้อม อันที่เขาอยู่ในใจกลางมัน บ้านน่ะอ้อมเลยนะพี่น้องเส้นทางออกไปบ้านนั้นบ้านนี้เนี่ยมีมีเฮิรนคนคู่ บ่แล้วล่ะ อืมมาปองกะว่าสิออกไปกำลังล้าง หูหูเพิ่นอยู่ล้างให้เพิ่นบ่เฮ้ยมันก็ขี้ขี้ฝุ่นอยู่นะมันต้องล้างไปแล้วนะ
ปีใหม่นี่รักญี่ปุ่นเนาะ เฮิมรับมันได้ชกไม่ใช่นี่
โชคชัยได้เลยล่ะมื้ออื่นบ่ได้ <laughs> มื้อโชคชัยได้ โอ้ ออกรถใหม่เนาะ
นี่โน่โน่นี่โน่
บ่แล้วอันนั้นถือแล้วไปได้ออกง่ายๆได้ รูนจัก
โน้มเป็นงั้น ชื่อแล้วมัน อย่าเนี่ยอย่าเนี่ยก็โล
อืมมันติดเลยพี่อ้อได้
คิดเลย
เอ้ยเบิดเลยรถบองนี่
แล้วอย่าเนี่ยก็โลเตะเชื่อมา เชื่อมันแต่มึงมา
ที่ฝุ่นเห็นลาดไปทางไว้ทางครับ พอแล้วนะล้างเพื่องามออกไปนี่ก็ขี้ฝุ่นนี่นี่นะ
อย่าพาเขาไปเชื่อไหมนะ
โยไปหาตูดเลย
หาทิ้งท้องบ่
หาผู้ชาวเถอะปอง
ไม่ได้โอ้พอดีแล้ว
เอาบ่ผู้ชาว
เอาหลายคนได้พอดีมั่นยังลายอยู่ไม่บางคนมั่น
หอยก้นมันป้าบ่ถามผู้ชาวก่อนได้เฮ้ยเขาไปนำบ่
ไม่ไปได้ได้
เห็นไหมเขาจะไปทางอื่นมาจากก้นมันเขาบ่ไปนำได้
หาพูดมันดูมันมั่นเลยเปล่า
เดี๋ยวเลิกเอาได้วันนั้นจะใจค่อยกะเลิกโหเป็นได้ผู้เลือดุผู้เลือมัน เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมาแล้วก็พาข้ามป้าด้วยปองนะมุนหมดแล้วนะฮะ หาเลาะเฮ้ยล่ะโทรนำเฮ้ย โอ้มีคนโทรนำเลยหาโทรศัพท์แป๊บนึง
แล้วก็ครับก็
มาทองไม้โอ้ อะไร
เมื่อโลนี่
กำลังออกกำลังออกฮอดละ
เมื่อโล
ฮอดแล้วฮอดนี่แค่ทางขึ้นนั่นดันเบิกนี่
เออไป มันไปแล้วมันนะ
ไปแล้วไปหรือยัง เฮินอยู่พี่พี่น้องเอ้ยยาตับเอิกพี่เฮินนะอ้อหนู อ้อเนาะหมูไก่เท่าไหร่ ยุงเห็นพี่
ขายขาย
นี่อันนี้ก็บ้านนึงได้บ้านคอยอยู่ตาม
อันนี้มันคู่
เส้นทางพี่ได้ ได้ได้ได้
อันนี้ มาแต่เช้าพุ่นอันนี้
อืม
มาแต่เจ้าภาพเขาท่านตื่น
มามาปลุกอะไร
หางยังบ่สามีตาปลาซิว
ฮะมาโมชอบตาไปชิวอยู่
มาแต่คืนนี่ตาปลาซิว
ตาไปชิวมาพาแต่คืนนี่บ่
นอนเฝ้างวดแล้ววะ
ฮะ บ่ตาไปชิว หัวหน้าดอนเป็นว่าเจ้ามานอนเฝ้างูตั้งแต่เมื่อคืนยันงูไปมา
มาตั้งแต่ดอนนั่นคือดีกัน
มาก็ตาตอนนี้ แม่นบ่ คือตาดอนว่าเจ้ามาผู้เดียว
ขันมาขันมาโง่ไปกินผู้เจ้าเนี่ยพาพาไปเลย พูดลงแซ่บ
มันบ่
มาแต่เหิงมาสนิม
สบายดีสบายดีมาถึงเติบแล้ว
แต่พ่อหาสนิมเห็นนะนี่นี่นี่มาหาเจ้าภาพคนนี้
สบายดี
กินนี่กินงานเละหรืองานไปแล้วนี่
นะงานเนี่ยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อืม ป้าโต กะขอมขอบใจ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้ง
สาธุ
ป้าโตเพิ่นมีงานเล็กนี่โตบ่แม่นมันน้อยพุ่นน่ะ
สุขภาพแข็งแรงได้
บ่บ่แห้งแล้วตอนนั้นมันแห้งบ่แห้งแล้ว
เด้บ้านไม่ใช่อนซีนะ
ฮะ
เห็นออนพอระวงกะ
ซื้อ ซื้อมันบ้านไม่ใช่สี ซื้อบ้านนี่ได้ บ่
เอาขึ้นยังวะ
โอ้พูดนี่แหละก่อนมันตกยัง
น่ะครูนี่นะไปเชื่อก็เฮงเดียวครูนี่นะ
โอ้ย
อีช่างผู้ชาบ่
เออแม่แล้ว
เฮ็ดมากับจองอีชาอีแล้ว
อิจฉาผู้มีมีเลยกว่าเฮ้ย
ทำมันเด้อทำมันเด้อ
เออเสียงป้าหอยเตะพาหัก ปะโต ถือว่าเจ้าเตะพาหักหรือค่อยมือก่อนได้บ่หอย
ปิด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  พอแล้ว
คุณผู้ใหญ่เขาเจ้าก็นั่งท่าแต่พุ่นนี่ อันนี้
มามา
เขาเจ้าพามาก็โค ทันแล้ว
โง่
ถือผ้าเพื่อถือผ้ามั่นเด้อบ่
เดี๋ยว
เอาแม่แม่
เรื่องอะไร
ทำมัน
โอ้
เอาลองเอาลองดูบ่ปอง
โอ้
ลองตื้มลองดู
ตื่นมีได้ได้คือหัวหน้าเมื่อกี้แล้วว่ามีล่ะ ผู้โชคเดียวแล้วเราทงเลย
หามองให้
แล้วลงทงบ่
คือโง่หลายบ่
ค่อยได้ค่อยได้ยินอยู่ได้
ไปทงหมดได้
เห็นข้าวดูดูอีได้ปะทองเอ้ย ปะโตนบ่ปองเอ้ย
ดีว่านะ
ชิมมาก่อน
มาหามอง
เจอได้ปะทองเอ้ยค่อยได้ยินข้าวดูดูอยู่ได้แล้วลุงไปทงก็ได้
ผมมีได้จับ เบิ่ง
ผมอำลำเนาะ
ผมมาลำ ฉันดอกมันปุ้นเนี่ยได้คำเดียวจะมา
<laughs> กระโดดไปลงมองเลยดิ
ขันจอมท่าเข้าไปเรื่องนี้เลย
<laughs>
เอารูปบ่โทรหางมีตาไปซิวนะ
อยู่นี่เป็นเบ้อเปล่า
อยู่นี่กับมีตัวนึงก็ได้
โอ้ยบับมาเลย บับมานะ
เพชรเป็นนั่นเอง เชฟว่าจะได้ลูกตีนกูมาเดินลบ
เจ้าขู่มาปรึกษาบู
สนิมมานั่งพาผู้บ้าบ่
มานั่งพ่อผู้บ่าวล่ะ
ผู้เลอผู้เสื้อขาวหรือผู้โมกคิว
แม่นหมดอันผู้ท่านอะไรเม่นะผู้บ่าวหมด
มาดอกอันนั้นชื่อค่อยกะ
นี่เมียนผู้ชาวได้
บ่
สามสองอยู่นี่มา
สามสอง ค่อยกะท่านได้มีได้เห็นว่าแมนเบิดล่ะ
จะไล่ไปสิ
ให้หลายไปสิ
เลยเลย
มาเฮ็ดแมงหมด
โอ้ยนั่นนี่สั้นมันได้ได้
ที่เรื่องอันนี้
เนาะโกโก้
ยัดยัดเมโง่
เป็นเมงหมอ เป็นเมงหมอปลา
บ่ ไม่บอดฟองมากเป็นพ่อโคเลยซอยซีนอาเม่ได้แล้วปองเจ้านะเป็นนะ
เอ้ย
กับบ่ทองนี่นะ
หาไม่ได้เลยก็บ่
หาไม่ได้ อย่ากินซีนต้องกินอย่ากินซีนโง่เลยเฮ้ย
ไอ้เรื่องเพลงไอ้นั่นน่ะ
หาได้วันนี้เฮ้ยบ้านเจริญนี่ได้
เขาก็เบิ่งดูเขาก็เบิ่งว่าถามไม่ได้มันกระเทยมันกระเทยเขาจักเขาเอาถามนะ
แสดงว่าแสดงว่าเจ้ากับค่อยเป็นกระเทยยังไม่ได้มีเขาเปล่า
เฮ้ย
อ่าแม่แล้วจ้ะ เป็นเพอก็มาทางนี้เงียบๆไปคือมันนาทีก็บ่ มีมีแม่น้ำบ่
คักไปเลย
มีคักไปเลย อ้าวบัดนี้ เดี๋ยวเลิกเด้จอกคนนี่ดิ
เป็นในนั้นอาการเพิ่นนะ
ได้
ตอนนี้มันโคตรง่ายละ
กันกันเลยทีนี้
บอกตัวนี้นะ ปัจจุบันนี่นะ
ลืมชื่อละ
ของ
ลืมชื่อมีจักชื่อแล้วมัน คือว่าเดี๋ยวลืมชื่อเดียวเด้
งานมีดเนาะ
กองบ่คือนั่นหรอวะ
คือหมวกพกหน้า หาขนาดก่อน
ขนาดเบิดแล้วบ่หาก็ได้เขาเอามาเลย
นี่ยังอยู่
โอ้
มันน้อย
มาตัวสีงามนี่เนาะ
ว่าเดี๋ยวนั้นเลยมีมีนะ
เฮ็ดเพิ่นนิ่มซอยคักกรอง
เยอะเลยป้ากินไหม
อย่าเฮ็ดอัน ดิบแน่เฮ็ดซุกแน่
ตัวเดียวอันเดียวเลย
เอาเยอะบ้าซูนเพิ่นมาละเล้งใช่ตัวมักหัวใจโลด
ของแซ่บเราได้
อืมตัว
จำถือจำถือ
บักคาล่ายแถวนี้ หมดละ มาเบิ่งเยอะ เอาไหม เอาลองดู
น้องไล่
แข็งแข็งลายบ่น้องลายบ่
มึงก็ชอบมันไหม
แจ็บบ่
สุดยอด
มันยอดแล้วบ่
สุดยอด
หุ่นทางพุ่นปิง หัวจือหัวใจ
โอ้ยเนี่ยมาได้อ่านดีเพื่อไอ้โชดเนี่ยยันเมิดเรา
พอกระล่นนะนะก็
อันนี้ข้อจี้นะมันพี่น้องเอ้ยเขาเอิญว่าพี่เดือมันวะ เออพี่ฮูเขาเอิญว่าพี่มัน
กระล่น
จักงานเดียวอยู่กับประชูนเพิ่น
น้ำหนูมันชูน้ำหนู
มาอยู่
กระล่นเอาเกลือน้ำมอคำชูนก่อน
กระรถนะแบบนั้นมาบ่หอย
เยอะ
มันก็มีได้แล้วบ่โหยมันนี่กันเนาะ มันก็มีคือเลย
พี่เลยจะบอนพี่เลยว่าวันนี้มาโผล่ไปคือแล้วเดี๋ยวนี้พี่เลยนี่
คอยอุตส่าห์อันนั้นจะเจอ
เอาท่องกลับมาเผาใช้บูชาเพิ่นได้
ไม่เอาแล้ว
เขาอุตส่าห์เอาเผาเพิ่นเนาะมาทอง
วิชาก็มีนี่กว่า
จะดีบ้างงี้ดอกคนนึง บอกเอาไปก็ได้
กลันครับอันนี้เนาะ
อืมแซ่บเนาะ
เชื่อแบบนี้นะ
ชิ้นมีแซ่บว่าไปเลยแซ่บเนาะ ชิมนะ
ก็เพชรคือเจียว
เริ่มมันอันนี้นะซุกแล้วเด้อตัวนี้
ดียำครับเนาะ
เป็นยังกับว่าลิฟต์
พ่อเนาะเป็นแม่โคนังอิ่มด่ะ
อันนี้อิ่มค่ะกันอีกคำนึง
ที่นี่
มามามาทุกคน จักไปเดี๋ยวมาสอนมาชูกิน
กินแต่เช้านี่ไม่ยากจังเลย
อ่าโต้พาไปชี้เพื่อนเลย
มาแล้วมาได้
พาไปชี้มวยเฮ็ดแล้ว
ถ้าปั่นนี่เฮ็ดมือเฮ็ดจะมีได้เพิ่ม
อืม
มันหายแล้ว หายแล้วดิ หายไปแล้ว
เฮ็ดไปเลยนะพาไปชี้เฮ็ดเพื่อไปได้ดัน
นั่นแหละ
กินไปเลยนะหำมันบ่
ยังอีแล้ว มาแปะพุงมาแปะพุงคือว่าน้ำแปะพุง
เอาไปมันนั่งค่อยพบกินเพลอยู่อาหารตั้งแต่ครับ เราวิมาคุณบอก
คุณชงแล้วบ่
พักงานปะ
ทำงานล่ะ
ทางงานแหละทำกันงานจะมาที่
ทำนี้เลย
ไหวนะลูก
ชะนิมปุ๊บปิ๊บไปเลย
คนก็ไล่หลายคนนะด้านคุณเนี่ยแล้วก็พี่
นั่นรอบเมาขนาดมาเผางู
เว้เขาเว้เฮาคือกันนะ
เปิดกับเปิดได้แต่สิบปลายที่เหมือนลง
วิ่งย่อไปคลิปอีกแล้วล่ะ
อืมมามังมานั่งข้าวอันปิ้ง อันนั้นไปสู่จับไปสู่ไปเชื่อละเฮ้ยอะไรไปน้อยไปละไปสู่กัน เพราะว่าไฟมันบ่มีมันก็เลยนั่นสุกแน่นนึง
มีกล้าดัง
ก็ดังหลายบอนก็
ก็แล้วละมื้อนี้ผู้อื่นแกได้อยู่เนาะได้ไปดินเนาะ
โอ้หาเนี่ย หาเนี่ยแซ่บละ
ป้าต้มไม่ปิ้ง
เพราะว่า
ไม่ปิ้งหรือไม่อันสาวเทงก็
เห็นว่าเอาป้าดุกับไม่ปิ้งอ่ะเอาแบบอยู่ป้าแล้วเนาะ
ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติ
ลืมก็ได้ไปป่าปิ้งกินหมูป่า
ธรรมชาติธรรมชาติล้วนๆละนี่แหละ กินแบบแซ่บๆปฏิบัติ
แซ่บปะกูกี่เท่าล่ะ
ปิ้งใหญ่อะไรเนาะ
คุณเช้าใช่ละ เฮ้ย
เลยละ
พูดมาช่วยไร
เจ็บไปท่าแล้วบ่
เจ็บไปเจ็บก็เฮาท่ามันนึงสามเธอตังบิดนะ
อิ่มแล้วบ่พนามานั่งเฉลี่ยอยู่นี่นี่อ่าไปแล้วได้อันนี้ได้ มา
มาได้มาเลิกผู้ชายมันมาตั้งกองอายแล้วเปล่า
ครบเลยแล้ว
พาลมอนอิ่มแล้วบ่ว่าตุยก็แล้วพาลมอน
คอยช่วงนี้ช่วงคอยเก็บโตเลยนะ
เลขการไปเฮ็ดเติ้ลมากกินยังเดียวบาลมอนนะ
นี่ก็ไปนอนน้ำเลย
นั่นั่งนั่งนอนนอนอยู่
<laughs>
บ่ตุ้ยไปไส
อ๋อบาลมอนช่วงนี้ของมันตายแล้ว ใช้งานบ่ได้
แบบนั้นจะบ่มี ตาย
แม่นบ่แน่นอน
แม่น
อ่า
นี่มีนอนแน่น
เออเออ
ขึ้นชองขึ้นสามได้
บ่แม่นละเว้าได้ก็เว้า
จับเบิ่งบ่
ขึ้นชองขึ้นสามได้
เชื่อว่าแต่ป่าพุ่งไปถามพุ่น
เออ
ตามแม่อีเสือตามแม่
แม่โก้แม่โก้
ถามด้วย
ค่อยโก้ว่าขึ้นสองขึ้นสามบ่
แม่นี่บ่
อ้าวนี่หลักฐาน นั่นเธอหนึ่งก็มีได้
ชองขึ้นสามลูกเดียว
พักมีมีเนาะเออ
อยู่กระชากมาพักนะ
เด้
ย่างไปเอาได้สอนอยู่กระชากมันน่ะเต็มอยู่ พักกระลำ เนี่ยอยู่นี่
เออกินดิบก็มันเจ็บท้องแล้วเนาะกระเบเนาะ กินดิบกระเบเจ็บท้อง
อืมกินที่กระเบนจะท้องอ่ะ
แซ่บ
เชื่อเข้าบ่ อยู่บ่เลิก น่าเป็นเขาแม่นั่งนั่งเขาแม่กินนั่งนะ
เดี๋ยว ดิมไปดิม อ่ะไปด้วย
อ้าวหยอดเดียวอยู่นี่บัดนี้
เลย
เดินได้สองคนนั่นแหละ
บ่ได้ดีอะไร
คนนั้นเอ็นยาวก็ได้
บอลแบบหวานๆเขานี่แหละ หวานพอดี
เจอ ชาไปกล้ากินแล้ว
พอได้มาสอนแท้ไม่ได้มาสอนไปกล้ากิน
แม่นละ
เว้าดูมีไปดอกถ่ายไปจักเดียวพี่ย่าง
อืมตอนนี้มันไปหาหญ้ากินซีนหญ้าเยอะซีนตอนนี้มาหากินหนังเลย
กินชิ้นข้าแห้วกินนางให้แน่
มาทีมเก่ายังได้ปะเนี่ย
เข้าดู
กินหนังข้าแห้วกินซีนข้าแห้วกินหนังละไปเลย
อันนี้นะโลซุก อ๋อโลซุกนอนนี้
ให้แน่
แค่แน่
เนาะ
กินไม่ได้กินยังไม่ได้นี่เจอ
ทางสนิมเพิ่นกำลังซอยนาง
ทาลูก
ยังได้กินได้เอานะไปที่ไปได้
ทาลูกหลานกินอิ่มก่อน
มาเด้อมาเด้อ เขาคือขนาดเชิงไอ้ถ้วยนึงในภาพไปชิว
ตัวหนึ่งพ่อชอบหนึ่ง ยากบ่
มีอ่ะนะ
ยากบ่
เพิ่มก่อนกินข้าวแล้วบ่ กินข้าวแล้วบ่
อืมหากินไหม
หากินได้
แหน่ตกแล้วกินเม็ดแห้วนะ กินตีนยาแล้วก็มากินต้มวันนี้นะพี่น้อง
เป็นบ่มีเอาเบมาเย็นจุ
เยอะเบ้นะ
กินข้าวอิ่มพุ่นแล้วเนาะ
ย่าเรียกข้างเตงเขามาอันนี้
เมื่อก่อนผมขอบใจได้เมื่อก่อน ขอบใจสำหรับของกิน
ขอมาขอบใจคือเดียวที่มาอุ้มงาน
ฮะ พี่เลิศนี่นะปาต
อืมเพียจุ ใส่จุ
เออตัวนี้จะเป็นแต่แซบอยู่
พุงจุตับจุอันนี้นั่น
เนาะข้างในนี่นะเป็นแต่แซบอยู่
ก็มีแต่กินแล้วมันไม่ไปลายก็
อืม ไปอันลิ้นไปกินเฮิรนเนี่ยสาวจันท่ากะมาอะไรพี่น้องเอ้ย คอยกะ กะข้องขอบใจสำหรับผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าสาวสิท่า แม่นสาวจันท่าและสาวสิท่าว่าพี่ สำหรับ ของกินปีใหม่เพิ่นเว้าอัน ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฟ้ามาเพิ่นว่าของเพิ่นนั่นแหละผู้ใหญ่ใจดีชาวจันทาและแต่เขามกขอบใจ คอยไปอยู่ไปกินกะถือว่า มาละกะหลายคนอยู่พี่น้องไปกะ ตามที่เห็นนั่นแหละคอยกะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คอยกะจะได้ขอจบคลิปเพื่อมาชมนี้เลยคลิปหน้าพี่น้องพบกันใหม่ หรือว่าวิดีโอวิดีโอหน้าพุ่นละ